ค่ะเด็กๆเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์ของต้นไม้ไปแล้วใช่ไหมคะต้นไม้ให้ประโยชน์กับเราหลายๆอย่างให้ผลให้ดอกใช่ไหมคะแล้วก็เป็นที่อยู่อาศัยของ สัตว์ด้วยแล้ววันนี้
ศิลปะเกี่ยวกับต้นไม้ อุปกรณ์ของเรานะคะมี กระดาษ เอ สี่ พับครึ่งค่ะ ถุงนี้นำอุปกรณ์ออกมาเลยนะคะอันนี้เป็นแผ่น รองการกระแทกนะคะ มีกระดาษสีเขียว มีกระดาษรูปทรงวงกลม มีสีเทียน มีเจลล้างมือ มีกาว และก็ผ้าเช็ดมือค่ะ พร้อมที่จะทำศิลปะกับครูตองหรือยัง พร้อมแล้วใช่ไหมพร้อมแล้วมาเลยอุปกรณ์เราครบแล้วนะคะ ใช้มือได้นะคะเด็กๆ จะทา ทาไปรอบๆเลยนะคะ ทาเสร็จแล้วเราก็จะ ลงบนกระดาษของเรา จากนั้นใช้สีเขียว ทาสีเขียวนะคะ จากนั้นครูตองก็เอาวงกลมสีแดงมาทากาว แต่กาวนิดนึงค่ะ ก็ติด แต่กาวนิดนึงค่ะ เป็นไรคะเป็นต้นไม้ จากนั้น อยากตกแต่งอีกไหมอยากตกแต่งเช็ดมือก่อนนะคะ เราก็ใช้สี เทียน มาวาดตรง ตรงจะวาดตรงพื้นเป็นพื้นดิน ใช้สีเขียวอ่อนเป็นหญ้านะคะ คุณพ่อคุณแม่ สามารถ ช่วยเด็กๆได้นะคะ ต้องใช้สีเทียนเข้ม ตามต้นไม้ ดอกไม้สีแดง ใบสีเขียว ตกแต่งให้สวยงามนะคะ ก้านด้วย มีใบ สีใบตรงนี้นิดนึง เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆเสร็จหรือยังเอ่ย วันนี้ยังไม่เสร็จไม่เป็นไรนะคะค่อยๆทำไป แต่ว่าเสร็จแล้วอย่าลืมนะคะ ส่งมาให้คุณครูดูด้วยรอตรวจงานอยู่นะคะเด็กๆ